สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel นะคะ วันนี้นะคะเดียมีของดีที่สาวๆ จะต้องชอบมากๆ มารีวิวให้ฟังกันค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ทุกวันนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ในวงการการแต่งหน้า จะเป็นอะไรนั้นและมันสำคัญกับเราอย่างไรนะคะ ไปติดตามพร้อมกันนะคะ ได้เลยใน Nadia's Review ค่ะ เอาละค่ะและของดีที่เดียจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าขนตาแบรนด์ Wosado นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ขนตาปลอมแบบแม่เหล็กนั่นเองนะคะ เป็นขนตาที่แบบจึ้งมากๆเลยค่ะ ซึ่ง Wosado นะคะเป็นแบรนด์ที่บุกเบิกเรื่องขนตาปลอมแบบแม่เหล็กจากประเทศจีนค่ะ โดยเขานะคะใช้เทคโนโลยี RSLM ค่ะทำให้ขนตาเนี่ยออกมานุ่มแล้วก็เหมาะกับรูปตาได้หลากหลายแบบเลยค่ะ ตัวขนตาเองนะคะก็ทำจากวัสดุดูปองที่มีขนนุ่ม น้ำหนักเบาเพียง 0.032 กรัมเท่านั้นนะคะ และยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะในแถบแม่เหล็กของเขาเนี่ยยังทำมาจากวัสดุคอมโพสิตนาโนโพลิเมอร์ค่ะ ซึ่งมีความบางแล้วก็ยืดหยุ่นดีมากๆทำให้ใส่สบายแถมยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเดียนะคะจะเริ่มจากการแกะกล่องให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าพอเราแกะเปิดกล่องออกมาแล้วเนี่ยด้านในเนี่ยทางผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาให้ในส่วนไหนมาบ้างนะคะ เดี๋ยวตามเดียไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาแกะกล่องกันดูนะคะ เปิดออกมาเนาะเดี๋ยวเราจะดึงปึ๊บออกมาเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านในนะคะเขาจะมีในส่วนของตัวกล่อง แล้วก็มีในส่วนของตัวที่หนีบนะคะ ในส่วนของตัวกล่องเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะคะ วัสดุเนี่ยค่อนข้างแบบโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีเลยนะคะ เขาก็จะบรรจุขนตามาให้เราแบบนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะมีกระจกให้เรานะคะ ขนตาก็จะถูกแยกออกมาเป็นทางขวาแล้วก็ทางซ้ายด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวหนีบนะคะเขาจะมีตัวหนีบแบบนี้มาให้เรานะคะนี่ เพื่อที่จะเอาไว้หนีบในส่วนของขนตานะคะ แม่เหล็กตัวหนีบก็จะมีแท่นแม่เหล็กตรงนี้ติดอยู่ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเดียจะลองมาใส่ให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไง แล้วก็ตอนซื้อนะคะเขาจะมีในส่วนของตัว Eyelash Cleansing ไว้ให้ด้วยแถมมา แล้วก็มีในส่วนของตัว Fixer นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในตัวเรา Fixer กับCleaning เนี่ยใช้ทำอะไรกันบ้างเนาะ แกะกล่องมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่คือหน้าตาของในส่วนของ cleansing cleansing ก็จะเป็นสเปรย์ นะคะ แล้วในส่วนของตัว fixer นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เอาไว้ปัดขนตานะคะ ตัวนี้ สำหรับแบรนด์ Wosado นะคะ ตัวขนตาที่เดียซื้อมาเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีความยาว ความบาง ความหนาเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าอยากจะใส่แบบหนาแบบบาง หรือแบบธรรมชาติมากๆ เพราะว่าทาง Wosado เนี่ยเขาจะมีขนตาให้เราเลือกคือเยอะมากๆจริงๆนะคะ มีหลายเบอร์มากๆ เอาละค่ะสำหรับตัวที่เดียซื้อมานะคะ จะมีทั้งหมด3 number ด้วยกันนะคะ ในส่วนของเบอร์แรกนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของเบอร์ 7 นะคะ จะเป็นตัว Diamond Black นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Float Back Float Back ก็คือจะเป็นแบบกึ่งเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอันสุดท้ายที่เดียซื้อมาจะเป็น Ice Black นะคะ ซึ่ง Ice Black เนี่ยจะเป็นแบบหนาสุดเลยนะคะ มีความหนาแล้วก็มีความสะพรึงมากที่สุด เดี๋ยวเดียจะมาลองใส่ให้ทุกคนดูไล่กันไปเลยนะคะ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยตั้งแต่เบอร์ 7 เบอร์ 14 แล้วก็เบอร์ 17 เนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันจะสามารถที่จะใส่ในช่วงเวลาไหนได้บ้าง คือบางคนแบบอยากได้ everyday look แบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้อยากได้แบบจัดเต็มมากนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เวลาทุกคนจะใส่นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยดูนะคะ เขาจะให้มาเป็นในส่วนของ แบบแยกมาเลยนะคะ ทั้งขวาแล้วก็ทางซ้าย ให้ทุกคนหยิบใส่ทีละข้างก็คือเริ่มหยิบจากทางขวาก่อนนะคะ เขาจะเขียนมาเลยวงเล็บด้วยตัว R นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของข้างขวาเนาะ ในส่วนของขนตาเองนะคะ ค่อยๆ แกะเขาแยกออกมาแบบนี้นะคะ เขาจะมีตรงปลายปุ๊บแยกออกมาฟึบก็ดึงเขาออกมานะคะ ดึงออกมาแบบนี้เลย เราก็จะได้เป็นขนตาทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นในส่วนของด้านบน ส่วนอันล่างก็คือจะเป็นส่วนของด้านล่างที่เอามาประกบกันนะคะ ทีนี้เรานะคะต้องเอาตัวขนตาตัวเนี้ยมาติดกับตัวที่หนีบนั่นเองค่ะ ตัวที่หนีบของเขานะคะจะมีทั้งหมด 2 ด้านด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของด้านบนแล้วก็ด้านล่างนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านบนเนี่ยเขาจะเขียน up ด้านล่างจะเขียน down นะคะ เวลาวางขนตาก็ให้วางนะคะ ตามสัญลักษณ์ได้เลย ด้านบนนะคะเขาก็จะมีในส่วนของสีฟ้าอยู่นะคะ เป็นจุดเล็กๆนะคะ สีฟ้าตัวนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าขนตาอันนี้นะคะ เป็นขนตาที่อยู่ด้านบน ให้เราเอาขนตาด้านบนนะคะ ติดเข้าไปกับตัวที่หนีบนะคะ ด้านบนได้เลยนะคะ วิธีการติดเนี่ยทุกคนต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ครั้งแรกก็จะแบบค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึง แต่ว่าพอเราติดกันไปบ่อยๆแล้วนะคะ เรา attach กันเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย เราแค่วางเข้าไปข้างบนแบบนี้นะคะปุ๊บปุ๊บ แล้วมันก็จะดูด ติดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันจะดูดเข้าหาตัวที่วางเลยนะคะ ง่ายแค่นี้ นี่คือวางด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านล่างกันบ้าง ทีนี้เราก็หยิบตัวขนตาด้านล่างขึ้นมานะคะ ด้านล่างจะสังเกตง่ายๆว่าขนตาของเขานะคะ จะมีความบางกว่าด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมขึ้นมาอีกทีนึง แล้วก็สังเกตจุดค่ะ จุดเมื่อกี้ด้านบนเนี่ยจะเป็นจุดสีฟ้าสีน้ำเงินเนาะ ส่วนด้านล่างเขาจะเป็นจุดสีขาวนะคะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นจุดสีขาวตรงนี้นะคะ เราก็แค่เหมือนเดิมค่ะ เอาตัวของด้านล่างนะคะ มาติดนะคะกับตัว ที่หนีบนั่นเอง เดี๋ยวจับให้ดูนี่เลย ก็คือจับวางเลยนะคะ ก็คือจับวางได้เลยนะคะ ปุ๊บ ได้แล้ว วางเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรามีทั้งขนตาบน แล้วก็ขนตาล่าง วางอยู่ในที่หนีบเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอเดียของมันง่ายๆค่ะ แค่เราเอาตัวที่หนีบนะคะ ไปหนีบที่ดวงตาก็คือจะได้เป็นขนตาสะพรึงของเราเรียบร้อยนะคะ มาเดี๋ยวติดให้ดูกัน เอาละค่ะ เวลาทุกคนติดนะคะ ก็แค่เอาตัวนี้นะคะ ไปแนบอยู่ที่ดวงตาของเรานะคะ ปุ๊บแบบนี้เลย แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัวขนตามันอยู่ติดกับ แล้วก็หนีบเบาๆ ฟึบ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ค่อยๆยกออกนะคะ นี่เป็นไง เป็นไงคะ ได้มาแล้วหนึ่งข้าง ง่ายแค่นี้เองเลยนะคะ ดูสิ ทุกคนจะเห็นความแตกต่างระหว่างข้างซ้ายและข้างขวาของเดียนะคะ ข้างขวาของเดียคือมีขนตาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้างซ้ายยังไม่ได้ใส่ขนตานะคะ ทีนี้เทคนิคการที่จะทำให้ขนตาตัวนี้อยู่ติดกับเราได้เนี่ย เขาก็จะมีตัว fixer ที่เป็นเจลมาให้นะคะ เราใช้ตัว fixer เนี่ยปัดขนตาก่อนนะคะ ก่อนปัด fixer ให้ดัดขนตานิดนึงก่อน แล้วก็ปัด fixer ไป เสร็จแล้วค่อยหนีบตัวนี้ปุ๊บเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่กับเราทั้งวันเลยค่ะ ถ้าเห็นความแตกต่างนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย เนียนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เดียก็ใส่ในส่วนของข้างซ้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ วิธีการก็คือให้เรานะคะ หนีบลงไปอย่างนี้นะคะ ยกก้นนิดนึง ยกตัว ตานิดนึงนะคะ แล้วก็หนีบปุ๊บเข้าไปนะคะ ปุ๊บหนึ่งทีแล้วก็เอาลง position เดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ถอดตัวนี้ออกค่ะ ฟึบ เห็นไหมคะ เรียบร้อย ง่ายมากทุกคน มันคือแบบทั้งง่ายแล้วก็คือสะดวกกับเรามาก เบอร์นี้นะคะจะเป็นเบอร์ในส่วนของตัว Diamond Black นะคะ จะเป็นเบอร์ 7 จะมีความแบบว่ายาวแล้วก็มีความแบบสะพรึงอยู่บ้างนะคะ สามารถใส่ออกงานได้เลยนะคะ ตัวนี้ทำให้ขนตาดูหนาขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วก็ทำให้ตาเราเนี่ยดูกลมแล้วก็โต มากๆเลยนะคะ อันนี้ให้ดูข้างๆเลยงอนสวยมาก แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ดูเหมือนเราไปต่อขนตาปลอมมาเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ต่อก็คือเป็นตัวขนตาแม่เหล็ก ซึ่งมันดูแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็น Diamond Black เบอร์ 7 นะคะ ขนตาเขาจะมีความแบบนุ่มแล้วก็แบบเนี่ย เดียจะบอกว่าเดียลองใส่มาตัวนี้มาประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ทนลม ทนเหงื่อมากๆ เดียมีการทดลองนะคะ โดยการนำเอาตัวขนตาเนี้ยใส่ขนตาเนี้ยไปวิ่งออกกำลังกายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราทดลองใส่ขนตานี้นะคะ ไปวิ่งเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเดียไปดูเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปทดสอบการวิ่งกันในระหว่างที่เราใส่ขนตาอันนี้ไปด้วยนะคะ ว่ามันจะกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็กันลมแบบ สามารถที่จะเข้ากับ activity แบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เราใส่อยู่ โอเค ไปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็วิ่งเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันว่าขนตาก็คือยังอยู่เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่ก็คือวันนี้ที่วิ่งเนี่ยก็คือเป็นวันที่ลมค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะ แต่ว่าขนตาก็ ยังติดอยู่ดีเลย วิ่งไปประมาณ 5-6 โลนะคะวันนี้ ถือว่าผ่านค่ะสำหรับกิจกรรมการวิ่งกับขนตาแม่เหล็กอันนี้รอดนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนก็คือทดลองแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือวันก่อนก็คือนั่งมอเตอร์ไซค์ได้มีโอกาสนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ โดยใส่ขนตาแบบนี้อยู่ไม่สะเทือนลมเลยค่ะ ก็คือไม่หลุดก็คือยังคงอยู่แล้วเดียใส่ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ อันนี้คือแบบจึ้งมากมันคือทนและติดทนแล้วแถมไม่รั้งขนตาเราโอเค เดี๋ยวเรามาลองอีกเบอร์กันดีกว่านะคะ อีกเบอร์หนึ่งของเราเนี่ย จะเป็นในส่วนของเบอร์ 14 นะคะ เบอร์ 14 จะมีความเป็นเกาหลีเกาหลีนิดนึงก็คือจะเป็นขนตาแบบในส่วนของขนตาจับช่อเนาะ เดี๋ยวเดียจะลองใส่ให้ดูตัวนี้เดียชอบมากเหมือนกัน เพราะตัวนี้จะดูความเป็นแบบน่ารัก แล้วก็ดูความแบบเกาหลีนิดนึงนะคะ ใส่ใน everyday look ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ ลืมบอกทุกคนไปค่ะว่าในการ remove ในตัวของขนตาเนี่ยก็ง่ายเหมือนกับตอนใส่นั่นเองค่ะ ตอนดึงนะคะก็แค่เราจับปลายของขนตาออกนะคะ แล้วก็ดึงออกอย่างนี้เลยฟึบ ออกมาแล้วนะคะขนตา ซึ่งมันไม่ดึงขนตาจริงของเราออกมาด้วย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันรั้งขนตาจริงของเรานะคะอ่ะแล้วก็เราก็ดึงอีกข้างหนึ่งเวลาเราจับตรงปลายนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงเข้าอุ๊บออกมาแล้วนะคะ แค่นี้เองง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำความสะอาดให้ทุกคนนะคะ ทางร้านนะคะเขาก็จะมีตัวของตัว cleanser มาให้จะเป็นแบบสเปรย์ทำความสะอาดนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเราก็คือใช้ตัวสเปรย์เนี้ยฉีดลงไปอาจจะเป็น cotton bud หรือว่าสำลีนะคะ แล้วก็เช็ดเบาๆไปที่ตัวขนตาก่อนที่เราจะเก็บเข้ากล่องนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาความสะอาดแล้วก็รักษาขนตาให้อยู่กับเราไปนานๆได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ได้นานจนถึงมากกว่า 6 เดือนเลยค่ะ ถ้าเกิดดูแลรักษาดีๆนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับดวงตาของเราเนี่ยความสะอาดเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญพอสมควรค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อกันที่เบอร์ต่อไปนะคะเบอร์ต่อไปของเรามาเกาหลีเกาใจกันบ้าง เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนดูค่ะ มาค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์แบบ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ก็คือเบอร์ 14 เนาะปึ๊บ ติดปั๊บ เอาออก ได้แล้วนะคะ ตัวนี้จะมีความจับช่อนิดนึงเห็นไหมคะทุกคน จับช่อนิดนึง อ่ะมาใส่อีกข้างหนึ่งก่อน สิ่งที่สำคัญนะคะ อย่าลืมก็คือค่อยๆ ต้องค่อยๆแกะตัวเจ้าขนตาออกมานะคะ ออกมาแยก2ส่วนก่อนส่วนบนส่วนล่างนะคะ แล้วก็เอาเจ้าส่วนบนเนี่ยไปติดกับตัวที่หนีบนะคะ ตามสีเลยสีน้ำเงินอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็สีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ พอเราใส่บ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะชินเองนะคะ เราจะแบบคือครั้งแรกทุกคนนะคิดว่าน่าจะงงเหมือนกันนี่แหละค่ะ ทุกคนน่าจะแบบเอ้ย อันไหนบน อันไหนล่าง อันไหนหันหน้าเข้าทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกน่าจะเหมือนกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันนะคะ ใส่ปุ๊บนะคะ เราก็ไปที่ตาปกติของเราเลยนะคะ ปึ๊บ เงยขึ้นนิดนึง กด เอาลง แล้วก็ปล่อย แค่นี้เอง เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย แล้วก็ดูสิมีความตัวนี้นะคะ จะมีความจับช่อ มีความจับช่อนิดนึงนะคะ นี่จะมีความจับช่อ แล้วก็มีความยาวของขนตาค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้ Frost Black เบอร์ 14 นะคะ ตัวนี้เบอร์ 14 สวยมากๆสวยแบบงงเลยอะสวยแบบโอ้โหตาหวานขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ ถ้าทุกคนเห็นเดียนะคะ อยู่ๆก็คือเป็นสาวหวานขึ้นมาเลย งงมาก แล้วคือสิ่งนี้เป็นขนตาที่เบา เบาสบายใส่ได้ทั้งวันใส่แล้วรู้สึกว่าแบบไม่ต่างอะไรจากตาจริงสักเท่าไหร่ แล้วก็คือถ้าใครเคยต่อขนตามานะ จะรู้เลยว่าแบบ การต่อขนตามันก็ดีตรงที่ว่าเราอ่ะไม่ต้องมานั่งหนีบนั่งอะไรนั่งติด แต่ว่าเราก็ต้องไปนอนให้เขาต่อประมาณแบบ 2-3 ชั่วโมงเธอนึกออกปะ ตัวนี้ก็คือแค่หนีบประมาณ 3 วินาที คุณก็คือสวยสะพรั่งแถม สวยได้แบบเปลี่ยนได้ทุกวัน สมมติวันนี้อยากจะแบบเป็นเกาหลีเกาใจก็ใส่เป็นแบบจับช่อ อีกวันนึงอยากจะเป็นสายฝอก็ใส่แบบสะพรึงสะพรึงขึ้นมานะคะ มันก็จะมีความหนาของขนตาค่อนข้างเยอะมาก คือเดียจะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดียมีการต่อขนตานะคะ กับร้านต่อขนตา ซึ่งทุกๆเดือนเดียจะต้องไปเติมขนตาทุกๆเดือน แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงพอสมควรเลยในแต่ละครั้งที่ต่อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทแล้วแต่ชนิดแล้วก็ประเภทของขนตาที่เราเลือกแล้วก็ร้านที่เราเลือกด้วยนะคะ คือด้วยความที่เดียค่อนข้างที่จะ concern เรื่องความสะอาดแล้วก็คุณภาพของขนตาเดียเลยเลือกร้านที่ค่อนข้าง ทำดีแล้วก็แพงนิดนึง ถามว่าชอบไหมชอบ เพราะว่ามันดูธรรมชาติ แต่พอเรามาเจอนวัตกรรมใหม่ของขนตาปลอมแบบแม่เหล็กแบบนี้แล้วอะค่ะ มันทำให้เราแบบ ดีอะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปนอนต่อขนตาแล้ว แล้วก็ราคาเนี่ยตัวเนี้ยจะบอกว่าราคาค่อนข้างที่จะถามว่าสูงไหมเดี๋ยวว่าถ้าเทียบกับการต่อขนตาปลอมไม่สูงเลย คือตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ มันจะมี range ของตัวแต่ละ number จะไม่เท่ากันนะคะ จะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 900 บาทนะคะ แล้วก็ส่งตรงมาจากประเทศจีนนะคะ ตัวนี้ ซึ่งเดียคิดว่ามันค่อนข้างคุ้มแล้วใช้ได้นานถึงประมาณ 6 เดือนด้วยกันนะคะ หรือมากกว่านั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของแต่ละคนนะคะ ว่ามีการดูแลรักษาแล้วก็ใช้งานมันบ่อยมากแค่ไหน ยิ่งใครมีหลายคู่นะ เดียวว่าใช้กันยาวเลย ใช้กันลืมเลยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเดียจะลองอีกรุ่นหนึ่งให้ดูนะคะ จะเป็นอีกเบอร์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเบอร์ที่หนาขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเป็นในส่วนของ Ice Black นะคะ ตัว Ice Black เนี่ยจะอยู่ที่เบอร์ 17 นะคะ ถ้าเห็น Ice Black จะค่อนข้างแบบมีความหนา ไม่ได้แบบจับช่อแบบนี้นะคะ คือมันก็จับช่อแต่จับช่อแบบหนา นึกออกปะโอเค พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเวลาใส่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะให้ลุคแบบไหนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัว Ice Black กันนะคะ ความหนาของมันก็คือขนตาแบบจึ้งมาก เดี๋ยวเราใส่ในส่วนของด้านบนก่อนนะคะ ใส่ติดเข้าไปจึ้ง แล้วก็ด้านล่างติดเข้าไปจึ้งนะคะ แป๊บเดียวเอง แล้วก็เราก็จะลองใส่เลยนะคะ วางที่ โคนขนตากระดกตาขึ้นกดปุ๊บติดแล้วนะคะ เอาลงแล้วก็ปล่อย โอ้ my gosh ตัวนี้คือสะพรึงมาก สะพรึงแบบตัวเนี้ยออกงานจริงจังเลย เรามาลองใส่ข้างซ้ายดูบ้าง ทุกคนดูเปรียบเทียบความไม่ใส่กับความใสนะ คือแบบต่างกันมากเลยนะคะ คือเดียจะบอกว่าถ้าทุกคนชินกับการใส่แล้วอะมันจะแบบง่ายมากๆเลยนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ หยิบออกมานะคะ ติดเข้าไปที่ตัวเจ้าหนีบที่หนีบนะคะ แล้วก็เรารู้ด้านหมดแล้วอะค่ะ พอเราใส่แบบบ่อยๆใส่ทุกวันอะเราก็จะวางแบบแป๊บเดียวเท่านั้นเองจะไม่ได้เสียเวลากับเรามากเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยววางแล้ว แล้วก็เอามาติดวางไปที่ตัว โคนตานะคะ ยกโคนตาขึ้น กดลงไป แล้วก็เอาลงนะคะ แล้วก็ปล่อย ค่อยๆปล่อยนะคะ อ่ะ ได้แล้ว โอ้โห นี่คือ <laughs> ขนตาจึ้งมาก โอ้โห มันจะแบบสะพรึงไปไหน ตัวนี้คือจะบอกว่าตัวนี้ออกงานได้เลย ตัวนี้คือถ้าใส่ไปงานเลี้ยงงานอะไรใดๆถ่ายรูปออกมาก็คือตาแบบ สวยฉ่ำมากๆเลยนะคะ ดูให้ทุกคนดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Ice Black เบอร์ 17 นั่นเองนะคะ เบอร์ 17 Ice Black เหมาะกับการแต่งหน้าแบบเนี่ยว่าน่าจะเข้มๆพอสมควรเลยแหละ แล้วก็ออกงาน ทุกคนดูความงอนของนาง โอ้โห ดูความงอนของเขานะคะ งอนมากๆ งอนแล้วก็แบบโอ้ ว้าว ว้าว สวยอะค่ะ ตัวนี้คือแรงอยู่นะ ตัวนี้เป็นไงกันบ้างล่ะคะ 3 รุ่น 3 แบบนะคะ เริ่มตั้งแต่รุ่นที่7 Diamond Black ก็คือว่าสวยแล้ว เราถัดมาอีกรุ่นหนึ่งเป็นแบบเกาหลีคือเบอร์ 14 นะคะ จะเป็นในส่วนของ Rose Black อันนั้นก็คือน่ารักนะคะ พอมาถึงในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Ice Black นะคะ ตัวเบอร์ 17 นะคะ ก็คือสวยสะพรึงไปเลยนะคะทำให้ตาเราโกเข้าไปอีกนะคะ ก็คือมีความหวานแล้วก็มีความแบบสวยสายฝออยู่เหมือนกัน ตัวนี้ถ้าเกิดแต่งหน้าเข้มๆออกงานสามารถที่จะใช้ตัว Ice Black ได้เลยนะคะ เพราะขนตาค่อนข้างหนาฟูแล้วก็มีวอลลุ่มพอสมควรเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะสำหรับนวัตกรรมใหม่นะคะ ขนตาปลอมแบบแม่เหล็ก ต้องขอขอบคุณผู้คิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่ามันง่ายกับชีวิตเรามากๆ แถมยังแบบสะดวกรวดเร็ว แล้วขนตาก็คือไม่หนักเลยนะคะ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาแล้วก็ติดง่ายอีกต่างหาก งานนี้วงการต่อขนตามีสะเทือนแน่ๆ เพราะว่านวัตกรรมนี้คือจึ้งจริงๆ คือเดียเองยังรู้สึกว่าแบบเรายังเปลี่ยนใจเลยอะจากที่เราต้องไปต่อขนตาทุกๆเดือน คือด้วยความที่เวลาเราต่อขนตาเส้นต่อเส้นนะคะ มันจะมีโอกาสที่จะหลุดออก แล้วพอมันตอนที่มันหลุดออกอะเดียไม่ค่อยชอบเลย คือเราต้องไปเติมมันตลอดใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอมันหลุดแล้วมันก็จะดูแหว่งแหว่งขนตาเราจะดูไม่แบบไม่สวยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าการใส่ขนตาแม่เหล็กแบบเนี้ย มันอาจจะรู้สึกว่ามี something อยู่ที่ตา มันจะไม่เหมือนกันต่อขนตาเส้นต่อเส้น อันนั้นจะให้ feel ธรรมชาติแบบสุดๆ ก็คือเหมือนไม่มีอะไรอยู่ที่ตาเลย แต่อันเนี้ยจะเป็น feel คล้ายๆการติดขนตาปลอมแบบไม่มีกาว ซึ่งอันนี้ดีกว่าขนตาปลอมแบบที่มีกาวตรงที่ว่าตุบอันเนี้ยเราไม่ต้องใช้กาวเลย มันคือเอาแม่เหล็กอะมาหนีบกันกับขนตาเรา ซึ่งตัวเนี้ยมันมีความเบาแล้วก็มีความที่รักษาตัวขนตาจริงของเราได้ด้วยนะคะ คือถ้าเกิดเราติดตัวพวกกาวอะไรเข้าไปหรือการต่อขนตาเส้นต่อเส้นอันนั้นก็คือต้องใช้กาวเหมือนกัน มันก็จะทำให้ขนตาจริงของเราเนี่ยอาจจะหลุดร่วงแล้วก็ไม่แข็งแรงได้ ตัวเนี้ยมันเป็นขนตาปลอมแบบแม่เหล็ก ซึ่งมันติดเข้าไปอ่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรักษาขนตาจริงของเราได้แถมเรายังสวยแบบนี้ได้ตลอดโดยที่เส้นขนตาไม่ได้หลุดนะแล้วก็ไม่ต้องไปต่อบ่อยๆด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแค่จับไม้หนีบขึ้นมาติดขนตาไว้หนีบปุ๊บ 3 วินาทีทุกคนสวยแล้วสวยแล้วจริงๆเลยนะคะ และเดียต้องบอกทุกคนก่อนว่าคลิปนี้นะคะ no sponsor ใดๆ เดียทดลองนะคะ โดยการซื้อมาลองเองทั้งหมดนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครที่สนใจอยากจะไปตามขนตาปลอมแม่เหล็กตามเดียนะคะ ของแบรนด์ Wosado ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ เดียจะแปะเอาไว้ให้ใต้ด้านใต้คลิปให้นะคะ สามารถไปตามกันได้เลยตัวนี้จะมาจาก shoppee นะคะ แล้วก็จะเป็นร้านค้าที่เป็น Official ของ Wosado เองนะคะ การรอของจะรอประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เพราะว่าถูกสั่งตรงมาจากจีนเนาะ คือเรากดสั่งของปุ๊บเนี่ยรอไม่เกิน 7 วันนะคะ ของก็จะถึงมือคุณนะคะ และทุกคนก็จะได้มีดวงตาที่แบบว่าสวยหวานแบบนี้นะคะได้เลยนะคะ ก็ลองไปดูกันถ้าเกิดใครอยากจะลองนะคะ เดี๋ยวว่ามันเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ ทำให้วงการแต่งหน้าเนี่ยมันง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้ชีวิตประจำวันของเราที่ต้องการที่จะมีความดวงตาคมสวยไปทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้หลายเบอร์หลายแบบตามบุคลิกภาพของเรา แล้วก็ตามงานที่เราอยากจะใช้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวหน้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe ไว้ให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวหน้านะคะ เดี๋ยวมีของดีๆอีกเพียบเลยที่ยังไม่ได้รีวิว แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกทีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ ใน Nadia ช่วงรีวิวนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ